หรือพิจารณาเรื่องร่างกายตัวเองเนี่ย ถ้าว่าตัวอย่างบุคคลที่พิจารณาอสุภะ พิจารณาสังขารร่างกายตัวเอง ถ้าพื้นฐานตัวเองไม่มีนิสัยทางนี้พิจารณาไปก็ไม่ได้ผล ทำถูกต้องอยู่ก็ไม่ได้ผล เพราะนิสัยพื้นฐานตัวเองไม่มาทางนี้ แต่ต้องพิจารณากันไว้ การพิจารณาอสุภะเนี่ยเพื่ออะไร การพิจารณารูปกายตัวนี้อสุภะคือบรรเทาแห่งราคะ ถึงจะเราจะไม่ละราคะได้ก็ต้องให้มันเทาเอาไว้ บุคคลใดพิจารณาเห็นซากศพในตัวเองพิจารณาบ่อยๆว่าสร้างสังขารร่างกายเราเป็นความสกปรกโสโครกอย่างนี้อย่างนี้ พิจารณามากขึ้นไปเท่าไหร่ คนนั้นเรื่องราคะ ก็ไม่กำเริบ มีอุบายหนึ่งการพิจารณาสังขารร่างกายลงสู่สุภะคือบรรเทาราคะไม่ให้กำเริบ นี่จำไว้ให้ดี อีกส่วนหนึ่ง การพิจารณารูปกายที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย พิจารณาลงสู่ความไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆพยายามแยกแยะร่างกายส่วนต่างๆมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกทั้งหมดแยกสู่ส่วนออกไป ว่าสังขารร่างกายเราเนี่ยตัวเรามันอยู่ที่ไหน สังขารร่างกายทั้งหมดเนี่ยมันมีชื่อด้วยกันทั้งหมดแล้วแต่ตัวเรามันอยู่ที่ไหน การพิจารณาแยกแยะสังขารร่างกายอย่างนี้ เป็นอุบายที่จะเห็นอัตตา ว่าอัตตาตัวเราเนี่ยมันไม่มีจริงๆเพราะร่างกายทุกส่วนมันมีชื่อทั้งหมด กระดูกก็มีชื่อของเขา หนังก็มีชื่อของเขา ตับไตไส้พุงก็มีชื่อของเขาทั้งหมด เขาว่าชื่อตนไม่มีในร่างกายอันนี้ มาหาชื่อได้ไหมเขาว่าชื่อตนมีไหม ตำราที่พระพุทธเจ้าตัดไว้ในหนังสือทั้งหมดไปด้วยกันนะ มีชื่อไหมว่าตนมีในร่างกายอันนี้ ไม่มี ถ้าตัวเองไม่มีตนในสังขารร่างกายจะไปยึดเอาว่าตนทำไม ทำไมเราจะไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าว่าสังขารร่างกายนี้ไม่ใช่ตน เพราะในสิ่งต่างๆอาการสามสิบสองทั้งหมดนั้นมันไม่ชื่อทั้งหมดแล้วไม่มีตนสักสักอย่างหนึ่งอยู่ที่นั่น นั่นคือว่าแยกแยะร่างกายออกไปเพื่อว่า ลงสู่ anattā เพื่อทำลายอัตตา มีการพิจารณากาย จะพิจารณาลงสู่อสุภะก็ได้ ลงสู่พิจารณาเรื่อง anattā ก็ได้ เรื่อง anattā น่ะคือว่าไม่มีตน ให้รู้เห็นตามเป็นจริงอย่างนี้ชื่อว่านักปฏิบัตินักภาวนา นี่การพิจารณากายไม่ว่ารูป รูปต่างๆไม่ใช่รูปเราอย่างเดียว ใครก็ได้ที่นอนอยู่ข้างที่นอนของเรามีอยู่หลายๆคน ทั้งสามีบ้าง มีผัวบ้างมีลูกบ้างหลานบ้างหรือเพื่อนบ้าน ที่อยู่ด้วยกันบ้างเอาสิ่งที่เราอยู่ด้วยกันนี่แหละมาพิจารณากันว่าทุกคนที่เดินไปมาหาอยู่ทุกวันเนี่ย มันเดินได้ไปได้เพราะอะไร เพราะมีจิตวิญญาณครองร่างอยู่ เมื่อจิตวิญญาณครองร่างอยู่ได้ก็ต้องไปเดินได้มาได้ ยิ้มเราะ อะไรแต่ๆทุกอย่าง แต่เมื่อสังขารร่างกายมีอยู่ก็ตามเมื่อจิตวิญญาณหายออกหนีออกจากร่างกายไปแล้ว สภาพ ของสังขารร่างกายทุกส่วนก็ทิ้งกับโลกอันนี้ เหมือนกันกับท่อนไม้ท่อนฟืน ไม่มีประโยชน์อันใด จะเอาขวานไปสับเอามีดไปฟันเอาไฟไปเผาก็ไม่รู้เรื่อง จะเอาของรักของชอบใจไปให้มันก็ไม่เอาไม่เป็น จะเอาเงินเป็นล้านไปวางให้ก็เอาไม่เป็นสังขารร่างกายเหล่านี้ มันไม่อยู่ในอำนาจของใคร นี่คือว่าตน คำเนี้ย มันต้องรู้จักว่า ไม่มีในของสิ่งนี้ นี่ให้พิจารณาบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆพิจารณามากเท่าไรเท่าไรขึ้นไปนั่นนะ การถอนออกมาจากความยึดมั่นถือมั่นในตนมันจะอ่อนมันถอนตัวขึ้นถอนตัวขึ้น เราจะเอาความรู้มาตัดสินได้ ถ้าเอาความรู้มาตัดสินก็หมดเรื่องเลย ต้องเอาปัญญาเป็นเครื่องตัดสิน แต่ความรู้ผู้อื่นนี่สอนเรามาว่าอันนี้ เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนั้นอันนั้นเป็นความรู้ผู้อื่น เราเอาไว้ เอาปัญญาเราเป็นเครื่องตัดสินเรา นี่เรื่องพิจารณารูปอย่างเดียวเป็นเรื่องใหญ่มาก